สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึง episode ที่ ยี่สิบสาม ของ Bonvoy Journey แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพากันไปที่ The Marriott Surawongse นะคะ ต้องบอกว่าเราจะเปิดห้อง M Suite ให้ชมกันนะคะ ซึ่งเป็น one bedroom นะคะ แล้วก็จะพาไปชมอาหารเช้าที่ห้องอาหารเจ้าเอ่อ The Praya ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะพาไปชมอาหารเช้า In room dinning ที่เสิร์ฟตอนช่วงล็อกดาวน์กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Marriott The Surawongse นะคะ ห้องนี้มีชื่อว่า M Suite นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ อย่างแรกเลยก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องสุขาก่อนหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องสุขาแขกเนาะ เผื่ออยากไม่อยากเข้าไปในห้องนอนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นของเราก็จะมีโต๊ะกินข้าวเป็น dining table นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะเอ่อ director room นะคะ ก็ให้ของขวัญต้อนรับเรานิดนึงนะคะ ขอแกะดูนิดนึงเนาะว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะเป็น Marriott Hotel The Surawongse เนี่ยคือโรงแรม Marriott ที่ใหม่ที่สุดในกรุงเทพนะคะ นี่ให้ช็อกโกแลตมาสามชิ้นนะ น่ากินมาก ตอนที่เช็คอินนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ Knot เป็น Platinum Elite เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีของขวัญเขาจะมีเป็นเรียกว่า Welcome Gift ให้นะคะ เราเลือกเป็น Thai tea แล้วก็อ่ะชาเย็นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นของเป็นขนมเป็นขนมไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเขาตอนเขามาเสิร์ฟเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ห้องนั่งเล่น ใหญ่โตพอสมควรนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นโคช่วงโควิดนะคะ ก็จะข้างล่างเรามองเห็นเนี่ยค่ะเป็น club lounge นะคะ แล้วก็ข้างนอกจะเป็น Infinity Pool นะคะ แต่ปิดอยู่นะคะ แต่พนักงานบอกว่าเราสามารถนั่งชมไปนั่งชมวิวได้นะคะ ฟิตเนสต่างๆ ปิดบริการทั้งหมดนะคะ เข้าไปดูข้างในกัน นี่ที่นี่ปลั๊กเยอะนะคะปลั๊กค่อนข้างเยอะ ห้องนอนนะคะ แอร์ แล้วก็นี่ค่ะห้องนอนของเรา King Bed นะคะ เรียกว่าเขาบอกว่าโต๊ะทำงานที่เนี่ยไม่ค่อยจะเป็น proper โต๊ะทำงานเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นที่นี่จึงเหมาะกับการมาชิลๆเล่นมากกว่านะคะ ห้องน้ำค่ะ เรียกว่าเป็นห้องน้ำที่ทันสมัยเนาะ modern มากเลยหลาย ๆ ที่เขาทำกันก็คือเปิดให้เห็น window ออกมานะคะ เป็นกระจก นี่ก็คือ walk-in closet นะคะ แล้วเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำและมี shower room อยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่ง จะมี shower room อยู่นะคะ ก็คือแยกกัน separate อย่างชัดเจนนะคะ แต่ที่นี่จะไม่มี his her basin นะคะ ก็คืออ่างล้างหน้ามีอันเดียวให้แบ่งกันใช้นะคะ และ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  amenity ที่นี่นะคะ คุณจูดน่าจะชอบนะคะ ก็คือเป็นของฐานนะคะ นี่แต่เป็นฐานอันที่เป็นเนี้ยค่ะ เป็น aromatic wood ก็คือจะเหมือนของที่ Marriott หัวหินนะคะ เป็นฐานสีแดงแต่ที่พาซาที่ The Athenee ค่ะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นกลิ่น breezy นะคะ นี่ก็คือ amenity เหมือนกันกับที่ Marriott หัวหินนะคะ ก็คือมีของครบเหมือนกัน ก็อ่างอาบน้ำไซส์กำลังดีนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู amenity ข้างนอกกันนะคะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ามินิบาร์มีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ ถ้าอยากได้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นนะคะ ขอได้นะคะ กดที่ at your service นะคะ ก็กาแฟนะคะ จริงๆเคยเห็นรีวิวเนาะว่าเขาเคยมีเครื่องเอสเปรสโซ่อยู่ในห้องนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เสียดายเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เขามีเป็นกาแฟนะคะ ให้เนาะ ปักซง Highland Coffee ปักซง Exclusive for Marriott นะคะ น่าจะเป็นนี่ค่ะ อ๋อ ปักช่อง Highland Coffee นะคะ ก็เดี๋ยวลองจะลองกินดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นกาแฟซองค่ะ นี่ค่ะ มี decaf มาด้วยนะคะ decaf สองอัน แล้วก็เป็นปกติ regular สองอันนะคะ อืม แต่ว่าไม่ได้มีชาเนาะ ไม่มีชานะคะ นี่เป็น เฉยๆ โอเค ค่ะ เรามาดูแก้วในนี้กัน นี่ค่ะ ก็มีเป็นที่นี่เป็นแก้วใหญ่นะคะ นี่เป็นมักเลยนะคะ ก็มีช้อนวางไว้ให้ นี่ค่ะ แก้วครบนะคะ ก็มีกระติกน้ำร้อนนะคะ ข้างในนี้ ตู้เย็นอยู่ในนี้นะคะ จริงๆคือเราเอาใส่ของใส่ไปแล้วนะคะ เต็มตู้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ เราได้สั่งชาไทยเย็นนะคะ แล้วก็ขนมนะคะ เป็น Welcome Gift ของ Platinum Elite นั่นเองนะคะ ซึ่งได้มาเป็นข้าวเหนียวมะม่วง สอง เซตนะคะ แล้วก็ชาไทยเย็นไม่หวานนะคะ และตอนเช้านะคะ เราก็ลงมาทานอาหารเช้าที่ Praya Kitchen นะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเราเช็คอินค่อนข้างค่ำแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปตรงไหนเลยนะคะ ไปชมกันนะคะ Praya Kitchen ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีแขกเลยค่ะ เพราะเราลงมาค่อนข้างแต่เช้ามากๆนะคะ เพราะเราจะออกไปทำงานกันค่ะ ก็จะแต่งตัวไอ้นี่นิดนึงนะคะ ต้องใส่สูทด้วย ก็คือจะไปบันทึกเทปวิดีโอนะคะ เพื่อถ่ายทำ บี ยู ยู MOOC นั่นเองนะคะ ในคอร์สที่ชื่อว่า Digital Marketing ค่ะ ถ้ายังไงก็ไปติดตามชมกันได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ นี่ก็จะมี station อาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ มีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นนะคะ ต้องบอกว่าพนักงานในห้องอาหารค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ณตอนช่วงที่เราลงไปมีเราสองคนเท่านั้นค่ะ ปาท่องโก๋อร่อยมากนะคะ ขอบอกว่าชอบค่ะ ก็มีเรียกว่ามีติ่มซำนะคะ มีอาหารที่เป็น dish ที่เขาทำตรงนี้เลยเนาะ ให้เราเห็นเป็น live station นะคะ แล้วก็มีพวกผลไม้นะคะ มีโยเกิร์ต มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น station สลัดนะคะ ไอศกรีมค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น toast แล้วก็แพนเค้กต่างๆ วาฟเฟิลต่างๆนะคะ นี่เราสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิมมิคอีกอันนึงของที่นี่ก็คือที่โต๊ะค่ะ จะมีเหมือนคล้ายๆกับไม้หนีบ หนีบไว้นะคะ ว่าเรานั่งโต๊ะเบอร์อะไรนะคะ เราก็เอาไปถือไปตอนสั่งอาหารค่ะ นี่คือของที่เราได้มาค่ะ ชาเย็นค่ะ แล้วก็กาแฟเย็นค่ะ มีปาท่องโก๋นะคะ ไข่ออนเซ็นนะคะ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ค่ะ มื้อเช้าวันนี้แสนอร่อยของเรานะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ จะสังเกตว่าตอนที่เสิร์ฟก็คือพนักงานก็จะหนีบไม้หนีบเลขโต๊ะมาให้นั่นเอง เพื่อป้องกันการเสิร์ฟผิดโต๊ะนั่นเองค่ะ แพนเค้กมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ วาฟเฟิลค่ะ วาฟเฟิลน้ำผึ้งอัลมอนด์นะคะ น่าทานมากแล้วก็อร่อยนะคะ สังเกตว่าทุกจานที่เป็นการสั่งแล้วก็มาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะจะมีไม้หนีบหนีบไว้นะคะ เพื่อจะบอกว่านี่คือโต๊ะเราค่ะ
เช้าวันแรกสำหรับ In room dinning Breakfast นะคะ ตอนนี้เขาห้ามทานอาหารที่ห้องอาหารแล้วนะคะ ก็เลยเสิร์ฟขึ้นมาเป็น In room dinning ก็คือเป็นให้เราสั่งไปเลยนะคะว่าจะทานอะไรบ้างนะ แล้วก็มาเสิร์ฟให้ที่ห้องนะคะ แล้วก็ได้เป็น Sunny side up ไข่ดาวนะคะ กับเบคอน แล้วก็มีนี่หน้าตานี้เป็น French toast นะคะ มาพร้อมกับ Maple syrup แล้วก็ honey นะคะ น้ำผึ้งเนาะ มีนมข้นมาไว้กับสำหรับปาท่องโก๋นะคะ นี่เครื่องของน้ำเต้าหู้เนาะ sausage เป็น breakfast sausage นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดผัด ข้าวเปล่าไว้กินกับปลากระพงนะคะ ขนมปังสามสามอย่างนะคะ นี่ปาท่องโก๋สั่งมาสี่ตัว นี่เป็นผลไม้สดนะคะ สั่งกาแฟมา เขาบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นสดแล้วก็ชาไทยเย็น ต้องบอกว่าเป็นที่เดียวสำหรับที่เรารู้นะคะ ณ ปัจจุบันที่เสิร์ฟชาไทยเย็น สั่งในเซต breakfast ได้นะคะ มีมูสลี่นะคะ แล้วก็คอนเฟลกของคุณจูสนะคะ หวังว่าเราจะอิ่มนะ แต่ก็น่าจะอิ่มนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ
เก็บภาพน้องช้างนะคะ ที่คุณแม่บ้านพับให้นะคะ ตอนที่มาเรียกว่า turn down นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีการ์ดไว้ให้ด้วยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ